ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเปิดประตูอย่าเปิดประตูก็ไม่เชื่อ
นั่นนะสิสวยแล้วพี่
เอ้ ยทำไงดีล่ะน้องลาวา มาแล้วจริงๆด้วย
มาไหนๆก็มาแล้วออกมาเป็นเพื่อนกันหน่อยเร็ว
เดี๋ยวนะสองคนลาวากับไฟพวกเธอพูดอะไรกันเนี่ย
โอ้โหก็คนคนนั้นนะสิเขาเดินมาถึงแล้วเห็นปะ
ใช่น่ากลัวมากเลยเอาเป็นว่าพวกเธอไหนๆก็มาแล้วออกมาเป็นเพื่อนหน่อยกันแล้วกันนะ
เอาแล้วไงพี่ฝนรู้สึกว่าจะมีเรื่องไม่ค่อยดีเกิดขึ้นแล้วนะ
แล้วมันเรื่องอะไรอ่ะพี่เอก
คงต้องตามน้ำไปก่อนละตอนเนี้ยใครอะน่ะ
ใครกันก็ไม่รู้อ่ะเธอแบบว่าดูท่าทางน่ากลัวมากเลยอ่ะ
คราวนี้เราจะรอดไหมเนี่ยพี่
จะพูดว่าอะไรดีล่ะ
ฮะ แล้วเจ้าพวกนี้เป็นใครเนี่ย
คือว่า เดี๋ยวนะ คนนี้คือใครงั้นหรอลาวากับไฟ
นั่นน่ะสิใครก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็โผล่มาเนี่ยพี่ฝน
งั้น ฉันบอกให้ก็แล้วกันคนคนนี้คือ
ฉันก็คือท่านลูซิเฟอร์เป็นเจ้าของนรกน่ะสิ
ใช่แล้ว
เจ๊ยังจะหัวเราะอีกเดี๋ยวก็ซวยกันพอดี
ลืมไป แล้วเจ้าแห่งนรก มาที่นี่ทำไมอะ
ฉันมาตามลูกสาวสองคนของฉันกลับนรกน่ะสิ
ลูกสาว
ใช่แล้วก็เจ้าปีศาจแสนซนสองตัวนี่แหละลูกสาวของฉันเอง
ฮะจริงๆเหรอพี่เอกดูท่าทางจะแย่แล้วนะเนี่ย
เอ้ยเอาแล้วไงแล้วมาถึงเจ้านรกเลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วพ่อของฉันเองเป็นเจ้าแห่งนรกเดี๋ยวนะ เธอมีพ่อเป็นเจ้าแห่งนรกเลยเหรอ
ก็ใช่นะดิใครจะไปเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่นะ
แหมน้องลาวาพี่เนี่ยถูกใจถูกใจ
ถูกใจอะไรเจ๊คราวนี้ไม่รู้จะโดนอะไรมั่ง
ฉันก็ลืมไปเหมือนกันเอาไงดีล่ะพวกเราแล้วเขามาตามเธอก็ควรจะกลับไปพี่เอกว่าไงมั่งอะ
พี่เอกว่าทั้งลาวากับไฟสองคนควรกลับนะตอนเนี้ย
แต่ว่า Daddy คะ
มีอะไร
พวกเรายังไม่อยากกลับนะคะ daddy
ยังไงก็ต้องกลับนี่หนีออกมาเนี่ย ต้อง1,000 กว่าปีแล้วนะ
คุณพ่อจำอะไรผิดหรือเปล่าคะเราออกมาแค่ชั่วโมงเดียวเองนะคะ
นั่นมันเวลาของนรกต่างหาก
แหมคุณพ่อนี่ละก็ ลาวา พี่ยังไม่อยากกลับอ่ะ
น้องก็ยังไม่อยากกลับเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราไม่กลับอ่ะน่าจะแย่นะ
ใช่แล้วใช่แล้วพวกเรายังไม่อยากกลับยังอยากจะสนุกบนโลกใบนี้ต่อ
ขออยู่ต่ออีกสักชั่วโมงได้ไหมคะคุณพ่อ
ได้ไหมคะคุณพ่อ
<laughs> ชั่วโมงเดียวเองอ่ะ
จะบอกว่า ใช่แล้วจะบอกว่าที่เรามาอยู่บนโลกมนุษย์แห่งเนี้ยพวกเราอะสนุกมากๆเลย
นั่นน่ะสิทำมาต้องหลายอย่างเลยนะอย่างเช่น
ใช่แล้ว
ไปแกล้งคนในแคมป์อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
เราแกล้งหลอกเป็นผีจนพวกนั้นกลัวหัวโขนกันไปเลย
เดี๋ยวนะ แกล้งคนในแคมป์อะไรของพวกเธอนี่พูดอะไรกันน่ะ
อ้าวยายพวกนี้จำไม่ได้ซะแล้วก็เราไปแกล้งในแคมป์ตอนที่ไปพักแรมเมื่อตอนเด็กๆไง
ฮะ พักแรมเมื่อตอนเด็กๆเดี๋ยวนะ
ถูกต้วม
อย่าบอกนะว่าเป็นพวกเธอสองคนที่อยู่ในปราสาทแล้วก็เป็นผีงั้นเหรอ
โอ้โหความรู้สึกอย่างช้าเลย
ใช่แล้วความรู้สึกช้ามากๆเลยถ้าเธอจำได้แล้วก็ฉันจะย้อนความหลังกลับไปก็แล้วกัน
<laughs>
ในตอนนั้นน่ะนะพวกเธอมาตั้งแคมป์กันฉันก็ร่ายมันแล้วก็กรีมันแล้วก็กรีกุลุกเล็กกุลุกเล็กกุลุกเล็กลายเวทมนต์ให้พวกเธอน่ะง่วงนอน
ซึ่งมันก็ได้ผลนะพวกเธอหลับไปหลับยาวเลยเนี่ย
แล้วก็หลับไป ใช่แล้วเดี๋ยวฉันจะย้อนให้ดูนี่พวกเธอหลับไปเดี๋ยวดูสินอนกรนอีกต่างหาก
เจ๊เอายาอมแก้เจ็บคอไหม
แล้วก็ที่สำคัญนะไอเสียงประหลาดประหลาดแล้วก็ตัวประหลาดประหลาดที่พวกเธอเห็นกันนั่นน่ะความจริงแล้วก็คือ
ก็คือพวกเรายังไงเล่า <laughs>
<laughs> นี่พวกเราจะหัวเราะกันอีกนานไหมเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ว่าเดี๋ยวฉันไปซื้อยาอมให้เดี๋ยวกลับมานะ
ใช่แล้วเดี๋ยวถ้ายังไม่จบยังไม่จบเธอเห็นไหมปีศาจตัวนั้นน่ะเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อปีศาจที่เหมือนผีกองกอยเหรอ
ใช่แล้วตัวเนี้ยคือฉันเอง
เอา ว่าแล้วแปลกๆ
แล้วก็อีกตัวอีกตัววิ่งไปสิวิ่งไป <laughs> วิ่งไปสิเร็วๆเข้า
ก็วิ่งอยู่นี่ไงเราเป็นเด็กจะไปวิ่งเร็วได้ยังไงอะ
นี่ไงนี่ไงตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ยคือน้อง
อะ ใช่แล้วตรงนั้นเนี่ยฉันเองว่าแต่ว่าเจ๊ให้วนอยู่อย่างนั้นนะมันเวียนหัวจะตาย
แหมก็มันสนุกดีนี่นา
ใช่มันก็สนุกดีอยู่หรอกดูสิพวกข้างล่างหัวปั่นกันใหญ่เลย
จริงเหรอพี่เอกมันมีเรื่องแบบนี้จริงๆเหรอ
แสดงว่าพี่ฝนจำไม่ได้ใช่ไหมน่ะ
จำไม่ได้หรอกแต่แบบว่าแล้วเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าที่เด็กๆตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็น้ำท่วมมันเป็นฝีมือของพวกเธองั้นเหรอ
เอ๊ะ <laughs> ไม่เหลือวันนั้นน่ะฉันไล่เวทมนต์กันต้องสองคนเลยนะอือหือ
ใช่แล้วเวทมนต์ว่าอะไรนะน้อง
จำไม่ได้แล้วแหละว่าแต่ว่าเวทมนต์ที่ไล่ลงไปในนมผงที่โรงพยาบาลน่ะได้ผลจริงๆด้วย
มันทำให้เด็กพวกนี้ตัวใหญ่ตัวโตดูน่ารักต้มเตี้ยมดีนะ
<laughs> แถมน้ำก็ท่วมทั้งโรงเรียนไม่ใช่สิท่วมทั้งเมืองซากุระเลยแค่ร้องไห้หน่อยเดียวเองอะ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ใช่แล้วถั่วต้วมถั่วต้วม
จะบอกว่ายังมีเรื่องที่พวกเรายังอยากจะเล่นสนุกอีกนะคุณพ่อคะ
ขออยู่อีกสักชั่วโมงได้ไหม
ได้ไหมคะคุณพ่อ
น่าจะได้นะพี่นะแต่ดูหน้าคุณพ่อชักแปลกๆแล้วแฮะ
เออใช่แฮะ
มันจะไปได้ได้ยังไงอะ ยังไงก็ต้องกลับวันนี้แหละ ตอนเนี้ย ฉันก็ออกมาได้พักหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าแม่ของพวกเจ้าจะเป็นยังไงกลับไปได้โดนแพ่นกระบาลหัวแตกแน่นอน
อะไรนะ ยังมี แม่อีกงั้นเหรอ
อ้าวมันก็ต้องมีดิไม่มีได้ยังไง
ก็ใช่อะสิต้องมีแม่ฉันไม่ได้เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่สักหน่อย
เอาเป็นว่าถ้าพวกเจ้าไม่ยอมกลับแล้วก็ พ่อคงจะต้องโกรธหนักแล้วแหละ
คุณพ่อคะ พวกเราคิดว่าคุณพ่อใจเย็นๆก่อนนะคะแค่พวกเราออกมาแค่ชั่วโมงเดียวเองค่ะ
นั่นมันพันกว่าปีไม่ได้ยังไงก็ต้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้
ขออยู่ต่ออีกนิดนึงนะคะใช่ไหมน้องลาวา
ใช่อยากอยู่ต่ออีกนิดนึงเอาเป็นว่าถ้าเจ้าไม่อยากจะกลับกันจริงๆแล้วล่ะก็ สงสัยพ่อคงจะต้องใช้กำลังนิดหน่อยซะแล้ว
คุณพ่อคะใจเย็นๆหน่อยนะคะ
โหไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยอ่ะ
ใช่แล้วพวกเราเป็นปีศาจวัยรุ่นอยากจะออกมาเล่นแถวนี้แป๊บเดียวเองค่ะคุณพ่อ
เล่นนิดเล่นหน่อยก็ไม่ได้โกรธตลอดโกรธตลอดน่ะ
ใช่แล้วเรื่องเนี้ยอย่าไปบอกคุณแม่นะคะ
ใช่ขืนบอกไปเนี่ยท่าทางจะไม่ได้ออกมาอีกหลายพันปี
ใช่แล้วล่ะพวกเรายังอยากจะเล่นอยู่
<laughs>
ตกลงนะคะคุณพ่อขา
เจ๊รู้สึกว่าคุณพ่อเขาจะโมโหใหญ่แล้วอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
แล้วเราควรทำยังไงกันดีล่ะลาวา
แต่ว่าก็ยังอยากอยู่ที่เนี่ยนะขออยู่ต่ออีกหน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้หรอก จะอยู่ที่นี่ได้ยังไง พ่อเนี่ยชักโมโหกับสิ่งที่พวกเจ้าทำ พ่อจะทนไม่ไหวอยู่แล้วนะ มันโมโห เฮ้ย บอกว่าให้กลับทำไมไม่กลับ
เดี๋ยวนะคะคุณพ่อไฟเริ่มมาแล้วนะคะใจเย็นๆก่อนนะคะคุณพ่อขา
ก็บอกว่าให้กลับบ้านไงเข้าใจไหมเนี่ย
คุณพ่อคะแผ่นดินเริ่มไหวแล้วนะคะ
บอกว่าให้กลับบ้าน กลับบ้านเดี๋ยวนี้
คุณพ่อค่ะ
ถ้าไม่กลับบ้านพ่อจะพังที่นี่ให้เละให้หมดเลย
ลาวาเราเอาไงดีอะ
เจ๊ถ้าเราไม่กลับเนี่ยเผลอๆเราจะโดนไปด้วยนะ
คงไม่หรอกมั้งเขายังไม่โกรธขั้นสุดนี่นา
พ่อว่าถ้าทางพวกเจ้าจะฟังไม่รู้เรื่องสินะ งั้น เอาไอ้เมืองเนี้ยมาทดลองเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกัน เฮ้ย
อะไรนะคะคุณพ่อ
โมโห
คุณพ่อใจเย็นๆก่อนนะคะ ลาวา เอาไงดีอะ
ท่าทางจะแย่แล้วล่ะเจ๊สงสัยจะอยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้
จริงเหรอดูท่าทางจะแย่แล้วใช่เปล่า
เราจะชิ่งหนีกันก่อนดีไหมอะ
จะดีเหรอลาวา
น่าจะดีนะขืนอยู่ต่อไปท่าทางจะอันตรายแม้กระทั่งเรา
เอาเป็นว่า
ทำไงดีอะ
ไม่รู้เอายังไงอะ
โอ้ยคุณพ่อโกรธจัดแล้วอะแย่แล้วหยุดไม่อยู่แน่เลยอย่างนี้
เดี๋ยวนะลาวากับไฟนี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเมืองงั้นเหรอ
ไม
ทำไม
่แย่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้โหไฟลุกท่วมเต็มเลยพี่ฝน
ใช่ไฟลุกท่วมแต่เดี๋ยวก่อนนะมันจะมีเรื่องมากกว่านี้อีกแหละพวกเธอ
โอ้อันนี้แค่สิวๆปกติอันนี้เราเจอประจำแต่อันที่จะมานี่สุดๆเลยจะบอกให้
อะไรอะอะไรกำลังจะมา
โอ้จำตอนที่ฉันทำลาวาปะทุลงไปที่เมืองสักครึ่งหนึ่งได้ไหมอะ
จำได้
นั่นน่ะฉันใช้พลังเต็มที่เลยนะแต่ว่าคราวเนี้ยคุณพ่อใช้แค่นิดเดียวแต่มันมากกว่าฉันต้อง4 เท่า
ฮะเดี๋ยวนะลาวาอย่าบอกนะว่าลาวากำลังจะถล่มเมือง
โอ้โหแย่แล้วพี่ฝนเรารีบออกไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่า
แล้วทางออกมันอยู่ตรงไหนอะ
เรารีบวิ่งออกไปก่อนพี่ฝนตรงนี้อันตรายมาเร็วโบ้
บ มาเร็วปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเป็นไงมั่งพี่เอกปุ๊กปิ๊กตัวแข็งทื่อเลยอะ
ท่าทางจะช็อกอยู่นะเนี่ยปุ๊กปิ๊กอะ
เอาไงดีอะในเมืองจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
หิ้วไปก่อน
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยพวกเราด้ว
ช่วยด้ว ย ช่วยเจด้วยฮะ
ย ช่วยพวกเราด้วย
โอ้ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วยลาวาร้อนช่วยด้วย
ช่วยด้ว ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยใครก็ได
ช่วยด้วยครั บ
้
ช่วยด้วยคร
ใครก็ได้
ับ
พี่เอก
อะไรพี่ฝน
พี่ฝนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
ยังออกไม่หมดถ้ำเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมันปะทุดังปึ้มเลยเมื่อกี้
อะไรอ๋อเสียงระเบิดเมื่อกี้เหรอ
ใช่อย่าบอกนะว่า ลาวา ถล่มเมืองแล้วงั้นเหรอ
รู้สึกว่าภูเขาไฟจะปะทุข้างบนนะพี่ฝน
แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีอะ
นั่นนะทีแล้วพวกเราจะทำยังไงกันดี